เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลนำกำลังเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์สามชั้นที่ตั้งอยู่ภายในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญสิบเอ็ดแขวงและเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครโดยพบเป็นอาคารดัดแปลงที่บริเวณชั้นสามและสี่เปิดให้เป็นห้องสำหรับเล่นการพนันรูปแบบไพ่นกกระจอกและไพ่แบบสำรับภายในบนห้องชั้นสามและสี่มีนักพนันทั้งชายหญิงส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนและคนจีนนั่งเล่นพนันอยู่ตำรวจจึงทำการจับกุมพร้อมยึดของกลางเป็นอุปกรณ์เล่นไพ่นกกระจอกไพ่สำรับจำนวนหลายชุดชิปจำนวนหนึ่งและเงินสดกว่า หนึ่งหมื่น บาทยึดไว้เป็นของกลางโดยอาคารแห่งนี้พบว่ามีทางเข้าออกเพียงทางเดียวบริเวณด้านหน้าและภายในอาคารมีการติดแผ่นป้ายแจ้งเตือนข้อมูลเป็นภาษาจีนคาดว่าจัดตั้งขึ้นเพื่อไว้รองรับกลุ่มผู้เล่นชาวจีน พลตำรวจตรีโชติวัฒน์เปิดเผยว่าได้รับทราบข้อมูลว่าอาคารแห่งนี้เปิดให้มีการเล่นการพนันจากพลเมืองดีเบื้องต้นทราบข้อมูลว่าเป็นกลุ่มจีนเทาซึ่งจะต้องขยายผลต่อโดยจากการสอบถามผู้ดูแลอาคารทราบว่ามีการเช่าพื้นที่แห่งนี้เพื่อเปิดให้เล่นการพนันเมื่อช่วง เจ็ดถึงแปด วันที่ผ่านมาส่วนใครเป็นเจ้าของขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนเพื่อนำตัวมาดำเนินคดี สำหรับการปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการกวาดล้างกลุ่มจีนเทาซึ่งเข้ามามีพฤติกรรมหรือมีการกระทำผิดกฎหมายในประเทศหรือเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นกลุ่มจีนเทาเบื้องต้นจะควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง สามสิบเอ็ด คนซึ่งมีทั้งกลุ่มผู้เล่นและผู้ดูแลอาคารส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสุทธิสารดำเนินคดีในข้อหาลักลอบเล่นการพนันหรือจัดให้มีการเล่นพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตและจะส่งตัวส่งฟ้องต่อศาลอาญาภายในสี่สิบแปด
อะไรผมไม่มาเองหรอก
ชั่วโมง
การศูนย์สืบนครบาล นะเออ ไม่มีเคลียร์นี่รักเล่นใช่ไหม เออ
ว่าหมายถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแต่ผู้ดูแล
กี่กี่คน อ๋อคือผู้ดูแล
ผู้ดูแลหนึ่งคนงานอีกสี่
เขาให้การว่ายังไงบ้างคะท่านเบื้องต้นจากการสอบถาม
เขาก็คนงาน
อ๋อแค่
เป็นคนงานครับไม่รู้รายละเอียดบ้างนะนะครับ
สุดท้ายนี้มันเชื่อมโยงจีนเทาแก๊งอื่นหรือว่ากลุ่มขบวนการที่วันนี้เราไป operation นะคะ
ไม่รู้ ต้องสอบ ต้องสอบเพราะวันก่อนเนี่ยท่านจีนเทาล้วนๆนะครับอันนั้นก็ยังทำอยู่นะครับบางคนก็เรียกออกต่างประเทศไปแล้วนะครับ ก็เป็นอีกแขนงหนึ่งของคำว่าจีนเทา นะครับ
โอเค
ครับ
ขอบพระคุณ
งานยังไม่ใช่กีฬานะครับยังผิดกฎหมายอยู่ แบบ ก็เป็น
เกี่ยวกับเรื่อง
เอานะเพลิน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 
ปันผลมันจะมีเพิ่มเพิ่มมันมีสีด้วยไง
เพลินเพลินไพ่นี่จริงๆแล้วถ้าคุณขออนุญาตนะมันอนุญาตได้นะ มันเป็นพรบการพนันประเภทขอ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่เราแกมันล็อกไหม
มีคนซื้อกุญแจเหรอ?